สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูผัดมันฝรั่งฮอทดอกมาฝากทุกคนค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมมันฝรั่งกันก่อนค่ะ ใช้มันฝรั่ง1หัวนะคะปอกเปลือกให้หมด เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเต๋าขนาด1เซนติเมตรค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมันฝรั่งไปต้มพอสุกค่ะ หรือเราจะใช้อบในไมโครเวฟก็ได้นะคะ ในระหว่างที่เรารอมันฝรั่งเราก็มาเตรียมฮอทดอกกันค่ะ ใช้ฮอทดอก 6 ชิ้น หั่นฮอทดอกให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ในส่วนของพริกหวานก็ใช้ทั้งหมด1ผลค่ะ ถ้าใช้สีเดียวนะคะ เราก็ใช้1ผลเต็มเลยค่ะ ถ้าใช้3สีก็ใช้สีละไม่ถึงครึ่งผลนะคะ หั่นพริกหวานให้เป็นชิ้นขนาดเล็กลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูมันฝรั่งต้มกันนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วค่ะ วิธีการดูมันฝรั่งนะคะ เราก็ใช้ทัพพีลงตัดดูนะคะ ถ้าตัดได้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการผัดมันฝรั่งกันค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่เนยลงไปนะคะ พอเนยละลายแล้วเราก็จะใส่ฮอทดอกที่หั่นเตรียมไว้ลงผัดค่ะ ผัดฮอทดอกให้พอสุกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ผัดฮอทดอกให้พอสุกสักครู่หนึ่งนะคะ และเราก็จะใส่พริกหวาน แล้วก็มันฝรั่งค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันมะกอก และน้ำอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ผัดแห้งจนเกินไปค่ะ เราจะผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วก็สุกแล้วค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟจะรับประทานเป็นออเดิร์ฟหรือรับประทานกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ